คืนนี้จะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่จะไปฟุตบอลโลกสมัยแรกในชื่อทีมชาติอินโดนีเซีย ตีสองครึ่งคืนนี้ทีมชาติอินโดนีเซียเจอกับทีมชาติอิรัก ถ้าแพ้ขึ้นมาทุกอย่างที่ทำมาตกรอบฟุตบอลโลกทันที แต่ถ้าเสมอหรือชนะมีสิทธิ์ไปเพลย์ออฟลุ้นต่อไปฟุตบอลโลกอีกเฮือกหนึ่ง แต่ถ้าชนะขาดแล้วผลเกมต่อไปเป็นใจ อินโดนีเซียจะไปฟุตบอลโลกทันที ทุกคนจะเป็นกองแช่งฝั่งไหนครับ อิจฉาอินโดนีเซียไม่อยากให้ไปฟุตบอลโลกเลย หรือจะไปแช่งทีมชาติอิรักที่เขาทำร้ายนักเตะทีมชาติไทยเราก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียรอบที่ สี่ คืนนี้ ทีมชาติอิรักอันดับที่ ห้าสิบแปด ของโลกเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ของโลก สถานการณ์คือทีมชาติอินโดนีเซียแพ้ให้กับซาอุดิอาระเบียในเกมแรกไป สาม ประตูต่อ สอง นั่นทำให้อินโดนีเซียตอนนี้มีแค่ศูนย์แต้มและเหลือแค่เกมสุดท้ายคือเกมนี้เจอกับอิรัก ถ้าเกิดว่าแพ้ตกรอบทันที แต่ถ้าเสมอหรือชนะอิรักได้มีสิทธิ์จบที่ สอง และต้องไปลุ้นต่อรอบต่อไปรอบที่ ห้า เพลย์ออฟกับทีมในอีกกลุ่มหนึ่งรวมถึงถ้าผ่านรอบที่ ห้า ไปแล้วเนี่ยต้องไปเพลย์ออฟกับทวีปอื่นด้วย ก็ถือว่ายังได้ลุ้นต่ออีกเฮือกหนึ่งนะ แต่ถ้าอยากเข้ารอบทันทีเลยแบบอัตโนมัติ ต้องชนะอิรักให้ขาด แล้วก็ลุ้นให้คู่ของซาอุเจออิรักเนี่ยอิรักชนะคะแนนน้อยๆ สมมุติว่าทีมชาติอินโดนีเซียชนะอิรักไป สองศูนย์ ประตูได้เสียของอินโดนีเซียเนี่ยจะเป็นบวกหนึ่งแล้วคู่สุดท้ายภาวนาให้อิรักชนะซาอุดิอาระเบียด้วยผลต่างประตูได้เสียแค่หนึ่งลูกเท่านั้นนะอินโดนีเซียจะประตูได้เสียดีที่สุดและจบเป็นแชมป์กลุ่มไปฟุตบอลโลกทันทีเลย แต่ choice เนี้ยอาจจะยากหน่อยเพราะว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยเล่นในบ้านตัวเองด้วยรวมถึงอิรักกับอินโดนีเซียเนี่ยต่างทีมต่างมีเวลาพักแค่ สามถึงสี่ วันเท่านั้นแต่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยพักเกือบเต็มอาทิตย์เลย มันเลยเป็นข้อถกเถียงกันนะว่า เอ เอฟ ซี เนี่ยอวยซาอุดิอาระเบียกับกาตาร์ที่เป็นเจ้าภาพเกินไปหรือเปล่าได้พักยาวกับเพื่อนและได้เล่นในบ้านตัวเองด้วย แต่ไม่เป็นไรนะทีมชาติอินโดนีเซียเน้นงานของตัวเองไว้ก่อนคือชนะทีมชาติอิรักให้ได้ แต่กลายเป็นว่าสถิติที่เจอกันมาครับอินโดนีเซียแพ้รวดให้กับทีมชาติอิรักตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เลย ยิ่งช่วงหลังๆที่เติมลูกครึ่งลูกเสี้ยวมาที่ทีมชาติอินโดนีเซียแล้วเนี่ยก็ยังแพ้รวดอยู่นะ ยิ่งเกมล่าสุดเนี่ยแพ้คาบ้านไป ศูนย์สอง ด้วยแต่เกมนั้นเนี่ยมีโดนใบแดง ไม่รู้นะใครจะเชียร์ใครจะแช่งทีมไหนก็อินโดนีเซียเราก็อิจฉาไม่อยากให้เขาไปฟุตบอลโลกก่อนเราอิรักเราก็หมั่นไส้เขาเตะชนาธิปเรา เอาเป็นว่ารอดูแล้วกันนะถ่ายทอดสดทางช่องของ เอ เอฟ ซี แล้วก็ บี จี Sport ครับเดี๋ยวผมไลฟ์ด้วยมาดูกัน